สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่กูสู่คนที่น่ารักทุกท่านเนาะ มาเจอกันกับบ่าวเซนคือเก่าพี่น้องพ่อสายป่าน วี สาม เนาะมื้อนี้ก็ มาทำงานสุพรรณบุรี สุพรรณเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮา กลับกรุงเทพเนาะ มื้อนี้แหละมานอนพี่น้อง
วางงานพวกข้างหลัง
กับน้องทราย เตรียมของมาเต็มรถเลยพี่น้องรอบนี้ไปดี ยกมือเนี่ยเต้สบายดีสวัสดีกันเลย เนาะพี่น้อง มันต้อง สอนในจังหน่อยนะ น้องทรายหาคนตื่นนอนมา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยมื้อแลงก็สิเตรียมสถานที่เนาะ ก็มีข่าวบ่ดีนิดหน่อยทางบ้าน ก็ ของที่บ่าวเซียนส่งไปให้เนาะ เนื่องจากว่า หายเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าลืมในรถนี่แหละกับบ่คนบ่ว่าเพิ่นเนาะพี่น้อง กับมันเฮียแหละก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะซื้อให้ใหม่แต่ก็ เสียใจนิดๆเนาะ สงสารลูกนั่นแหละพี่น้องรอคอยของเหรียญลูกเนาะ รอคอยของเหรียญพอ ก็จักเสียจังไดเนาะพี่น้องของมันหายไปแล้ว ก็บ่จะไปเว้าไปว่าแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าเพิ่นดอกเนาะแค่เพิ่นนั่งรถกลับฮอดบ้านแบบปลอดภัยก็พอแล้วเนาะพี่น้องของสำคัญเฮาซื้อใหม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
อะไรกักซิน
บ่อยากให้พี่น้องไปว่า
ซีอะไร
พ่อกับแม่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์ก็ให้กำลังใจดีกว่านะพี่น้องเนาะบ่เอาคอมเมนต์แบบว่าลบๆเพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจที่สิเฮ็ดให้มันลืมมันหายดอกพี่น้องก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะมื้อเช้าก็โทรคุยกับลูกอยู่ ก็ดีที่ได้บ้านเอลซ่าเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เล่นบ้านเอลซ่าเพิ่นอยู่หั่นแหละ
ไหนกักซินผม
เดี๋ยวคันเบิ่งจังไดคันว่าหาบ่เห็นก็ หรือว่าเขาบ่คืนก็ เฮาก็ซื้อให้ลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะจังไดมันก็ของหายไปแล้ว ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ บ่ทันได้รู้เนาะว่าเฮาสิได้คืนบ่ก็รอเบิ่งอยู่พี่น้อง ว่ามันสิเห็นบ่คันว่า มันบ่ได้อยู่ในรถติพี่น้องเพิ่นโทรถามหั่นมันอยู่นำเพิ่นว่าเพิ่นเอาลงแล้วติของหั่นแต่คันว่าไปตกน้ำลูกเต้าผู้ใดก็ขอให้เล่นให้มันสนุกเนาะของ ของมีแต่ของเล่นเสริมสร้างความรู้ของเด็กทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะคันว่าไปตกเฮือนใดผู้ใดก็
เองเท้าแม่
ก็เล่นรถเนาะ ก็ถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าดวงดีเติบเนาะพี่น้องเนาะว่าเอาของเฮาไป คันว่าจังไดก็อยากได้คืนอยู่หั่นแหละพี่น้อง คันว่าติดต่อมาเด้อคันเป็น เอฟ ซี บ่าวเซียน
เออเอาหลังก็ได้
ของดีมันจะมีหลายอย่างอยู่พี่น้องกระดองกระดานไปพี่น้องเจอกันญี่ปุ่นเนาะ ที่บอกกับพ่อแม่พี่น้องไม่ครับรถอยู่ยานมันเสียงดังเนาะพี่น้องบาเลย น้องสองคนนี่ว่าเท่ากับผมกลับบ้านนะพี่น้องว่า แม่นแล้วน้องพี่น้องน้องมันมาเฮ็ดงานจากเดือนแล้วกี่เดือนแล้วฟุก หกเจ็ดเดือนแล้ว ปีหนึ่ง ปีหนึ่งแล้วอ่ะยังไม่ได้กลับบ้านเนาะ นี่นะ โอ้อยู่นี่คือค่อนข้างว่าจะเลื่อนเติบเด้อพี่น้องเด้อ แบบเห็นเข้าเจ้าเฮ็ดหน้านี่ ว่าเป็นแต่เมื่อยนะนี่ มีแต่รถไถรถหยังเนาะนั่งขับแล่นไปรถเนาะ นี่เนาะ ลายตาเลยได้จังหน่อยพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่พี่น้องแต่กล้องก็อยากสัตว์เนาะ รถไถก็เจ้าไทยโอ้คักคักอีหลี อยู่ลาวกันอยู่ลาวเส้นอยู่ลาวโดนกันดีแล้วสิเฮ็ดรถไถแบบนี้นะพี่น้องคิดไว้ในใจอยู่ว่าสิเฮ็ดรถไถแนวนี้นะเฮ็ดไถนาอยู่บ้านเนาะเพราะว่านาเฮามันไถใหญ่นะ สิเฮ็ดแบบนี้เนาะมันก็สิบ่เมื่อยแล้วก็สิบ่ล้าเนาะ สิมาให้บักใหญ่ย่างตามโอ้ตายตายตาย โอ้น้องจอดให้
มีไฟแช็กไหม ไม่ใช่ มีไฟแช็กไหม
พี่น้อง คัก พระอาทิตย์ก็สวยพี่น้องเอ้ย
กำลังพายอยู่
งามงามงาม ไปน้องไปเลย เออไป บ่ายหนึ่งพี่น้องกินข้าวเว้ยบาดนี้ คือตามเว่าแหล้วเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าข่อยกับบ่ได้แม่นว่าสิจงใจลืมดอกเนาะของของหลานของลูก แต่บ่อยากให้เว้าให้เพิ่นนะพี่น้องขอคอมเมนต์ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากให้คอมเมนต์ลบๆแบบนั้นเนาะ อย่างเทื่อกะมันทุกคนมันกะสามารถลืมได้เนาะแต่ว่าบ่าวเซียนกะ น้อยใจนิดๆเนาะพี่น้องอีตนลูกสาวเนาะบ่ได้ของเล่นซ้ำ ตั้งตารอตั้งโดนเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใดแหละพี่น้องของมันเสียไปแล้ว แต่ว่าไปตกกับผู้ใดก็คันเล่นก็ ก็ดีพี่น้องมีแต่ของดีๆเนาะที่ซื้อให้ลูกไปเนาะขนมช็อกโกแลตอีกนะพี่น้องห่อหั่นตกอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทพุ่นละช็อกโกแลตสามห่อหั่นเนาะ แล้วก็ไอ้กระดานเขียนแล้วก็จิ๊กซอว์ต่อแล้วก็หลายอย่างนะพี่น้องเอลซ่าพร้อมแก้วน้ำอีกเนาะ
ไอแพดอีก
ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องนะมันเสียไปแล้ว ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะเด้ออย่าไปคอมเมนต์ให้เพิ่นได้เนาะแบบให้กำลังใจเพิ่นดีกว่านะพี่น้องเนาะ พอเซียนกับเขาไปอ่านอยู่คลิปคลิปที่แม่สายป่านเฮ็ดของหายหั่นเนาะ แล้วก็จนนั่ง ถ้าลูกเราจนลูกมาผู้ใดจังคือสวดว่าลืมของสายป่านเนาะเบิ่งในคลิป แสดงว่าลืมคักลืมแน่นะพี่น้องแต่เราว่ารถตู้ติดต่อได้อยู่พี่น้องติดต่ออยู่แหละเขาก็บอกว่าผมเอาลงให้หมดแล้ว ถ้าเอาลงให้เบิดแล้วก็แล้วซาดเลยแหละพี่น้อง ไปน้ำผู้ใดแล้วบ่จักแล้วของเขากองไว้มองเดียวกันเนาะ ก็สร้างมันซื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็อาจจะเป็นปีหน้าพู้นแหล้วคันซื้อให้ใหม่นะพี่น้องสิสิ้นปีแล้ว สวยอีกแล้วพี่น้องไอ้โทรศัพท์บาวเซียนแตกอีกแล้วโอ้ยมันเมื่อยคักเมื่อยเนี่ยนี่พี่น้องมุนอีกแล้วนี่ ไอโฟน สิบสามข่อยนี่ ตกอีกตก อยู่เทิงๆเนาะหลุดแตกซ้ำโอ้ยเสียสามพันห้าอีกแล้วนะพี่น้องเลย อยากได้ ไอโฟน สิบหกพุ่นนะพี่น้องเลย ผู้ใดใจดีก็ซื้อไอ้บ้าวเซียนเนี่ยเด้อ <laughs> ซื้อได้ก็สิขอบคุณหลายๆเลย <laughs> พี่น้องเอ้ยบ่หยอกเนาะท่านใดอีหลีก็เอา <laughs> ซื้อไอ้บ้าวเซียนเนี่ยสิบ่ลืมพระคุณเลย <laughs> อ้าวพี่น้อง แรงๆสิสิเบิ่งเนาะว่าไปไสแน่เนาะมื้อนี้นะจะนอนนี่แหละพี่น้องบรรยากาศก็ดีอยู่ลมดีอยู่พี่น้องเฮ็ดงานก็ม่วนมื้อนี้ ตอกเสาเข็มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เสาอันที่ยึดหลักนั่น ตอกแล้ว แล้วล่ะเหลือแต่ตัดไม้เฮ็ดแบบเทปูนเนาะ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องยามงานก็บ่อยากถ่ายแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้สิถ่ายแต่ยามแบบพักเที่ยง ก่อนเฮ็ดงานยามเช้ากับยามแลงเนาะพี่น้องเนาะสิถ่ายให้เบิ่งงานนี่คือสิถ่ายบ่ได้นะพี่น้องเพราะว่า มันสิดูบ่ดีนะพี่น้องเดี๋ยว ทีมงานสิแบบว่าเฮาถ้าได้ถ่ายคลิปถ่ายนั่นจังซี่นะพี่น้องก็ต้องเข้าใจเนาะ เดี๋ยวว่าสิลองไปใส่หนูให้พี่น้องเบิ่งอยู่เพิ่นว่าหนูหลายอยู่นี่ ถ้าเบิ่งเอานะพี่น้อง ไปมื้อแลงพุ่นล่ะ เบิดเลยพี่น้อง
ขิงบ่คือถั่วงอกมันคือเป็นเส้น
ขิงขิงขิง คล้ายๆแบบ ถั่วงอกกันละ แล้วก็พริกไทย นี่ ล้างก่อนล้างก่อนเป็น ล้างก่อนเลยพี่น้อง เป็นกับข้าวแบบฉุกเฉินแห้งนะพี่น้องนะ บ่มีแม่บ้านก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่อยากมีอยู่แม่บ้านแต่ว่าบ่อยากให้เจ้เฮ็ดเนาะเฮาก็เฮ็ดได้อยู่นะพี่น้องเฮาก็เลยว่าอาสาเฮ็ดเองซะ มันเลยเลี้ยวไป พี่น้องกับข้าวกับน้ำเฮาก็ประมาณนี้แหละ คนสองหมอนี่ต้มยำเนาะ สั้นที่กับพ่อน่ะต้มยำตัวนี้ ลืมแต่บักขามอย่างเดียว แรงๆมากกับประมาณนี้แหละพี่น้องตอนแรกว่าสินอนพุ่นแมันบ่สร้างบัก
อ่า
ตอนแรกเฮาว่าสินอนพุ่นเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮียเพิ่นบอกว่าให้มานอนห้องเช่าดีกว่า มันมีห้องน้ำมันมีหยังน้ำสะดวกกว่าอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่า เลยว่าบ่นอนดอกสัตว์ก็มาพี่เลยนะพี่น้อง ซีมันก็ต้มพี่น้อง อืม ผักแล้วครับ สุดยอด นี่พอพอแล้วแล้วปุ๊บมันก็ใส่เห็ด อืม
บ่ผัก
เห็ดกับผักเนาะ
ผักเปื่อยแล้วก็เอาขึ้นตัว
อะไรก่อน
ผักพอดีผักเปื่อยแล้วก็เอาขึ้นพอดี
แม่นครับแม่นแม่น นี่มันเป็นเห็ดต้มยำเนาะอันนี้ นี่ผัดกะเพราอันนี้ต้มยำ ประมาณนี้แหละพี่น้องกับข้าวกับน้ำก็ได้ เพิ่นซื้อหยังมาก็เฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะ พอตัวนี้โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกระซิบมันก่อน แค่ตอนหนึ่งพี่น้อง อืม น้ำปลาหน่อย เออ
มา
ต้มไปเบิดแล้ว ตอนนั้นตัวหนึ่งกับไปนั่น
เกือบเหี่ยสายไฟเนาะ
อืมเต้นนี่พอละ อันนี้ต้มยำนะพี่น้อง อืมนี่ละประมาณนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาชิมหรอวะยังเนาะ
ยัง
อันนี้ผัดแกงปลาหมักไข่ลังเนาะ เดี๋ยวชิมก่อนชิมดีๆ อืม ผักนะปลา ใส่น้ำปลาหน่อยพอ ปลาคือเบิดว่ะ พอแล้วก็ใส่
เบิดโทษจังพอน่ะ
พอแล้ว พอดีแซ่บเลยล่ะ แกงมาไข่ล้างหมูไหมพี่น้อง พอดีแซ่บเลย ส่วนแกงกับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเนาะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่ติดตามเบาเซียนเนาะ สำหรับของเบาเซียนก็ คือว่าล่ะพี่น้องอาจจะต้นอีโตนเบาเซียนเนาะก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง ก็อย่าไปคอมเมนต์ด่าเพิ่นเว้าให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขอเป็นคอมเมนต์ดีๆดีกว่าเนาะพี่น้องอย่าคอมเมนต์ลบๆเป็นสั่นมันก็บ่ดีเนาะ อ้าวพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวเติบละเฮ็ดกับข้าว แรงมาพอดีเนาะอยู่กับน้องชายหลายคนนะพี่น้องทีมงานครบคนเลย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เนาะพี่น้องเนาะที่เหลือก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้บ่าวเซียนเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงแบ่งปันฮักกันตลอดไปนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง คลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง เอ๊ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเจอกันอยู่ที่สุพรรณบุรีเนาะ เนื่องจากโทรศัพท์ก็บ่ได้เอาถ่ายเนาะพี่น้องเนาะเสียดายขนาดเลย เมื่อคืนนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำปันพี่น้องกิน น้องๆกินเนาะกับเฒ่าแก่กินเนาะ สามอย่างผุนเมื่อคืนนี่ ผัดเผ็ดไข่หลัง ต้มยำคอหมูเนาะกับไอ้ อิหยังอีก ผัดพริกแกงโครงไก่โอ้คักขนาดพี่น้องเมื่อคืนนี่สามอย่างเนาะ ก็ดีตอนเช้าๆพี่น้องตะเวนสีทองเนาะพี่น้องเห็นบ่ใส่ละ ไปใส่ตะเวนข่อยนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ กล้องน้องผู้จักสัตว์ไปได้เนาะ มาเจอกันเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จักกันจังไดเนาะพี่น้องเนาะของที่หายไปก็ได้ จักเป็นแบบใด บ่ได้ติดต่อมาเลยอีตัวสายป่านเด้ คลิปนี้ก็จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะจบตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละแต่ว่า บรรยากาศมันดีเลยพี่มองว่าเรามาเปิดคลิปอีกเนาะพี่น้อง ร้านค้าก็อยู่ไกลไกลสิไปซื้อกาแฟกินก็บ่ได้ไกลแฮงพี่น้องมันอยู่ทงอยู่ไฮ่อยู่นานะพี่น้องอยู่บ่อทรายแหม ข้างหน้าข้างหลังก็มีแต่นาเบิดเนาะบ่มีหยังเลยบ่มีร้านค้าบ่มีหยังเลยนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดงานมื้อที่สามเนาะ มื้อนี้น่าจะเทปูนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เทปูนเฮ็ดฐานขามันหั่นน่ะ ตั้งระดับแล้วก็เทปูนเนาะ รอปูนแห้งก็น่าจะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้เบิ่งแล้ว น่าสิหาเฮ็ดแนวอื่นนะหาเฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซาเจ้าของเพราะว่าอยากไปนอนอยู่หม้องบุญดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันสะดวกกว่ามันบ่สะดวกดอกแต่ว่ามันมันฟีลกว่ากันมันฟินกว่ากันนะพี่น้องเนาะมันได้ฟีลกว่ากันนะ มันนอนห้องเซา นอนหน้าห้องหน้าแห้งแน่เนาะพี่น้องเนาะน้องก็นอนน้ำรถแน่ ผ้ากั้งบังฝนบังหมอกเออ บังหมอกเอา พอได้นอนได้อยู่ได้เซาจะคืนหนึ่งมื้อแลงก็น่าจะไปซื้อเต็นท์นะพี่น้องซื้อเต็นท์มากางเนาะสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเสาร์ มาพบมาเจอกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เนี่ยอย่าสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนแลงพุ่นละสิเฮ็ดหยังเนาะตอนนี้แต่ตอนเช้าๆบรรยากาศที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงพี่น้องบ่อทราย มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะคอมเมนต์มาว่าพ่ออยู่สุพรรณว่าซั่น เอฟ ซี โอ้ยพ่อว่าดีหลายๆเนาะ ก็มาเล่นน้ำก็ได้เด้อพี่น้องคันว่าเห็น คันว่ารู้จักบ่อทรายอีหยังก็เจริญเจริญอีหยังโอ้ย จำบ่ได้เว้ย สุพรรณบุรีนี่แหละบ่อทรายเจริญทรัพย์โอ้เจริญอิหยังนี่แหละบ่เซียนจำบ่ได้นะ แต่ว่าอยู่บ่อทรายนะเฮ็ดงานอยู่บ่อทรายนี่แหละ งานสุดท้ายเนาะ บ่ว่าหม้องหันเพิ่นสิเฮ็ดโรงงานพี่น้อง เพิ่นสิตั้งโรงงานใหม่เพิ่นก็สิเฮ็ดไฟโซลาร์เซลล์พร้อมจังซี้นะพี่น้อง คือว่าแหล้วเนาะเพิ่นมีตังก็คือว่าล่ะเฮ็ดจั่งใดก็ได้บ่น่าเกลียด เอ้าพี่น้องไปเจอกันพู้นแหละหน้างานพู้นแหละแล้วก็แลงๆพู้นน่ะสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่ายามงานสิบ่ถ่ายแล้วสิถ่ายแต่ตอนพักเนาะพี่น้อง เช้าก่อนเฮ็ดงานแล้วก็เที่ยงตอนพักกินข้าวแล้วก็แลงตอนเลิกงานเนาะที่สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบัดเทื่อนี้ มันสิดูน่าเกลียดนะพี่น้องว่าเห็นหลายคนแบบ แบบคือจั่งแบบคือว่าเนาะเขาบ่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรานะพี่น้องเขาก็มีแหน่ที่สิเคืองเราเนาะ แต่มันก็บ่ที่บ่เซียนถ่ายมันก็บ่ได้เฮ็ดให้งานล่าช้าลงดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเซียนก็เฮ็ดงานเต็มที่อยู่แล้วเนาะถ่ายก็บ่แม่นว่าถ่ายเป็นชั่วโมงเนาะพี่น้องถ่ายแค่ ห้าวิสิบวิ สามสิบวิส่ำนั้นเนาะลางเทื่อก็ได้ ไปพี่น้อง มื้อแลงสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ